เปลี่ยนชุดพร้อมลุยและบินขึ้นไปเถอะพวกเราร่วมแรงใจเปลี่ยนชุดพร้อมลุยได้เวลาออกไปเป็น hero เปลี่ยนชุดพร้อมลุยเรา D C Super Hero Girls.
Superhero High ยินดีจะประกาศว่า hero ประจำเดือนนี้คือ Star Sapphire
อ๋อเออโทษนะ นั่นไม่ใช่รูปที่ฉันตกลงจะให้ออกสื่อได้นี่นา <laughs> ขอบคุณจ้า
แหวนม่วงของแซปไม่เพียงแต่จะนำแฟชั่นเท่านั้นนะ แต่มันมีประโยชน์เพียบอีกด้วยล่ะ พอถึงเวลาต้องใช้มันอัดวายร้าย เธอก็งัดพลังมาเพียบเลย เธอน่ะเจ้าหญิงตัวจริงเลย
พ่อคะ หนูได้เป็น hero ประจำเดือนนี้ ขอหนูสักล้านเหรียญไปช่วยหมาจรจัดได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วล่ะลูก
Star Sapphire hero ประจำเดือนนี้
ยังไงปิดฉากด้วยหน้าสวยๆของหนูนะคะ
Get your cape on and let's take flight. We can be who we like. Get your cape on. Now's the time. Save the world from crime. Get your cape on. We're D C Superhero Girls.